อันอัน
อาจารย์มาถึงเนาะ
เผือนสองหน้ามันใส่แล้วบ่เจ้าคุณ
เป็นสงนะใส่ได้มันเลยครับ
บอก คือใหญ่ครับแต่ว่า
แต่เป็นใส่อัน มันมันเป็นสีบ่นั่นเขากันเป็นไรครับก็ได้ ใส่ใบที่ใส่มาใส่ให้มันครับผม
บอก
ตัวนี้เป็นป่าฝ่ายก็ได้ใส่
เอาถวายบางอย่างบ่เป็นฝ่ายฝ่ายบ่
บ่ครับผมฝามิสลินครับผม
ฮะ
ฝามิสลินครับผม
เอียงก็สิหนาเท่ซั่น
เป็นฝามิสลินเป็นแต่ว่ามันเป็นออกสีบ่ มัน บ่อยากเข้ามือกันเลยครับ
บางพี่คือพี่วะ ความสูงแม่ความหนานั่นนะ
ผมยังมันเป็นผ้าฝ้ายครับใส่ผ้าฝ้ายมันคือผู้เฒ่าครับ
อ่านิมนต์ซะขนาดเด้อ
ทำมื้อนี้ทำวัดหน้าวัดตัวนี้ทำกับ ที่ร่องเจ้าบ้านเฮา เตรียม วันมื้อนี้พวกกับผมทั้งหลาย มาขอทำอาสามีกรรม พระเดชพระคุณหลวงตาเนื่องใน เทศกาลเข้าพรรษา เพื่อว่าจะน้อมบุญน้อมกุศลทั้งหลายทั้งปวง น้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงตาให้พระเดชพระคุณหลวงตามีสุขภาพแข็งแรง อายุเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกศิษย์ลูกหา กับผมทั้งพระสงฆ์สามเณรเป็นตัวแทน ของวัดพิเศษพระรามมากราบคารวะหลวงตาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อว่าขอความเป็นมงคลให้หลวงตาได้ ฟังแนะนำคำสอนต่างๆครับผม ฟังนะโมตามกันอย่างเด้อ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปาปนมการังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ่า ว่าพร้อมกันเลยนะครับเด้อ มหา เท เร ภมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต สาธุพร้อมกัน หนึ่งสองสาม สาธุ มาถวายด้วยกันถวายด้วยกันมาทุกคนเนาะ อธิษฐานเป็นพระมาเนาะ สาธุพร้อมกัน สาธุกันครับ ถวายปัจจัยบำรุงพระบำรุงตามนะครับ หนึ่งสอง
อะหังคัมมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง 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 กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดเป็นบาปอกุศล ที่ท่านเจ้าคุณก็ดีคณะสงฆ์ทั้งหมดจะจอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีอาจสลังพังพลาดประมาทต่อหลวงตา ที่มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีเป็นต้น หลวงตาขอโทษอโหสิกรรมให้ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อไปในภายภาคหน้า บุญกุศลเหล่าใดที่ท่านเจ้าคุณพร้อมคณะสงฆ์ลูกเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมาเป็นต้น หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการ ส่วนคุณงามความดีบารมีธรรมเหล่าใด ที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วขอถวายและขอมอบให้ท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ
อุกาสวันทามิภันเตสัพพังอป ราทังขมะทะเม ภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง โมทนานัมเบิร์สุอย่างเด้อขณะ
ไปเป็นสบาย สบายเลย สบายเดี๋ยวกันสบายแล้วกัน ไม่น่าว่า
ว่าอยู่น้ำกันให้ครับพนันดี เอาเอานี่แหละเนาะคุยกันแล้วเนาะ
ว่าที่ไป วัด อะไรอ่าเอราวัณเนี่ยไปหาที่สิริครับครับผม
โอ้ครับ อาสันนิมนต์ท่านขน่อยเด้อ
ไปเลยพาพระสงฆ์สามเณรหลายครับผม ไปหมดเลยเพราะว่าสังฆทาน สิมาอีกคนหนึ่งครับผมหลวงตา
ใส่เกาะ
หลวงตาเห็นสมควรว่าสิมาเมื่อใดครับผม
อันไหน
ไปสิมาถวายสังฆทานเพียงครับผม
มาพี่บอก
ครับผม
อันนี้กันหลวงตาก็ที่คุยกับคณะพันธกรที่ไปจาก
หลวงตาสิสิอยู่เมื่อใดครับผมครับผมสิ สิสิมาครับผม
อัน
อาทิตย์หน้าก็ได้อาทิตย์ต่อไปก็ได้ที่มันสิเป็นเป็นเป็นการครับ
แต่ว่าคันอาทิตย์ อยู่อยู่ช่วงอาทิตย์นี่ก็สิดีอยู่
ที่ที่ฮอดนี่ครับผม
ครับเมื่อเมื่อใดก็ได้เพิ่น
วันนี้วันที่
นี่นะ ก่อนวันที่
ที่สิบเก้า
ก่อนวันที่สิบสอง
ก่อนที่สิบสองเดือนสิงหาคมครับผม
ครับ ก็ก็สิดีเพราะว่าเพิ่นฉันเสาฉันเพลอยู่แล้วหั่นนะ ไปจังซี่กันสว่าตั้งปุ่นสิมาก็สิ อัน
โอเค
ฉันเสาที่ฉันธรรมดาฉันเบาๆจังซี่นะ
ครับผม
ครับ
สิบสองเขาเป็นอุโบสถในเวียนเนาะ เป็นวันพระมัน เป็นวันพระมันดี ตอนเขาเอา วันที่ เก้า ที่สิบที่สิบเอ็ดที่สองวันที่แปดที่เก้านะครับเป็นที่วันนั้นที่แปดที่เก้าวันนั้น อันวันเสาร์วันที่คนที่มาหลายแน่ วันเสาร์วันที่
เอาเมื่อสะดวกโลดท่านนี่บ่ยากเด้
วันที่แปดที่เก้าที่สิบ
แปดที่เก้า
เก้า โอ้ ที่สองที่สี่
เมื่อใดก็ได้ก่อนหัน
วันที่เจ็ดวันที่ เอาใช้ใดก็ครับหลวงตาที่วันอาทิตย์พอดีครับ
บ่เป็นหยัง
วันที่เจ็ด
อยู่นี่บ่ค่อยติดหยังเลย
อยู่
ก่อนก่อนวันที่สิบสองเพราะวันที่สอง
วันที่เจ็ดคนที่มาวัดหลาย
บ้าน มันมันมี
ครับ
เราเพ่งแล้ววันที่ที่
เออก็มาก็มา ที่สิบก็มา ที่สิบที่มามาจะที่เขาไปมาที่สิบเขาเยอะเขาก็เตรียมแล้วครับวันที่สิบครับผมหลวงตาครับ
ฮะ
วันที่สิบครับ
สิบอ๋อ
คือวันพุธครับ
วันพุธ สาธุ
วันวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาวัดหลายแน่ที่ผมก็ดี อืมแน่ วันที่สิบพอดีครับ
วันที่สิบ
หลวงตาครับ
เนาะ
ครับ
ครับสาธุสาธุ ส่วนนั้นต้นก็ที่ช่วงเก่าคนละ เพิ่นจังสิสะดวก บุญเข้าสากแล้วก็ นัดกันโลดจังซี่นะ ที่คุยกับกับครูเพิ่นเพิ่นเป็นโควิดได้หั่น
ผู้สิรินะครับ
ครับ
เพิ่นว่าผม ป่วยบ่สบายโอ้บ่ย้านโควิดครับผมสิไปอยู่ดอก เรื่องโรงพยาบาลครับ
อัน เพิ่นบ่อยากให้ประมาท คันสิว่าเป็นอย่างมาปุ๊บ มาที่โทษ โลกหั่น เฮาบ่ยากแล้วหลวงตาก็บ่ได้คิดอีหยังแล้ว เนาะ แต่บ่มีโควิดก็ยังมันเป็นอยู่แล้ว อันนี้จะโควิดบ่โควิดว่าจะขึ้นสองขีดโควิดเพิ่นว่า แต่กี้มันก็ไข้คือกันอยู่
ครับ
มันมันขึ้นเอาสามขีดผมว่าไข้มันอ่อน จังซี่นะ แต่ว่าก็ เฮาก็อยู่อัน
ว่าคนสิมา หลายบ่ครับหลวงตามาเฮ็ดวัดก็ได้มาพอดีครับ เทศกาลเขาว่าให้อยู่บ่ทางครับผมหลวงตา
ใช่ก็
เทศกาลเพิ่นว่าให้อยู่บ่ครับผม
มาร่วมหลายๆ
ใช่
เพิ่นเฮ็ดให้มาหลายนี่ทางทางการทางหยังเขาว่าให้บ่ครับ
หมายความว่าจังได
ทางการเพิ่นว่าให้บ่ครับ
ทางทาง
มาหลายๆ
ทางหน่วยงานราชการพื้นที่ครับ
บ่หลาย เพราะว่าเป็นบ่เมื่อละหน่วยงานก็หาซ้ำนี่แหละว่าอย่างหลาย
บ่แม่น คันคันแม่น
คนมาชุมนุมกันหลายๆนี่
ครับคันแม่นซุ้ม
ทั้ง
ครับ
สาธารณสุขท้องที่เขาสิบ่ ว่าบ่ครับเลยขออนุญาต กรณีมาสังฆทานมาชุมนุมชุมนุมหลายๆ ครับ
โอ้ยบ่มีหยังคุมื้อนี้เพิ่นเปิดแล้ว เมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่ย้ายเก้าอี้อ้อมทีบอยู่ บัดนี้ฝนตกลิ้นบัดนี้เข้าโบสถ์แน่นเยียบ ดูจังสี่บิณฑบาต อ้อมจังซี่ บ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นเปิดแล้ว
ก็แบบ อาจจะว่าพระว่าเน้นเป็นมาฝากท่านมา
ครับ
ฝากหลวงตา
สาธุสาธุ เด้อ เอานิมนต์โลดขน่อยท่านนี่ที่ไปเมื่อใดจังสิบอกเด้อเอานิมนต์ถ้ากันหน่อย เอาหลายเทื่อเลยเด้อนี่กราบนี่ <laughs> สาธุสาธุขน่อย ถ้าบ่เป็นโควิดก็จะไปใกล้เพิ่นหลายเด้อ เมื่อวานเพิ่นก็บ่มาเด้ เพิ่นเป็นโควิดว่าซั่น
โอ้
<laughs> วุ่นจันโจจังพะโวเพเวมา
โอ้ หลวงตาหาแล้วบ่พอให้บุญให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ตัวเนาะครับผม แค่ที่แค่ที่น่าจะมอบบุญให้ลูกศิษย์ลูกหา
นี่นี่หัวหน้าใหญ่
มันคือหลวงพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นหลวงตาเพิ่นเฮ็ดตอนหลวงพ่อใหญ่มรณภาพ บ่มีหลวงพ่อใหญ่บ่มรณภาพบ่มีพระอยู่นี่ครับ ไปไปมันด่วนหลายนะครับไปเอาไปเอาอยู่อยู่นั่น โทรหาหลวงตาว่า หลวงตาก็ได้เห็นใช่ไหม
สาธุ
เอาบ่ต้อง
ครับ มีอย่างก็บอกเด้ออัน ได้ล้าน อยู่นี่ล้านสี่แสนฝ่าย อยู่โรงพยาบาล ก็อีกสองแสน เพิ่นว่านั่น
ตัวตัวเฮ็ดกันนั่นครับ ตัวบริจาคร่วมมันสร้างกันครับ ท่านที่มอบกฐินนะครับผมหลวงตา
ครับ
มันสิเป็น เป็นหน่วยเป็นนั่นนะครับ มันหน่วยเป็นผลนะมันถือว่าเป็นหน่วยเป็นผล
ใช่ก่อน
มากกฐินกระแสครับถือว่าเป็นหน่วยเป็นผลนะครับ
ก็บ่เป็นหยังอันนี้ว่าเพิ่นฟัง
กฐินกฐิน ของหลวงตาหลังตอนนี้แล้วของผมวันที่สิบหกของหลวงตาวันที่สิบแปดนะครับ
ครับ
พอดี
เออเออเอา
ผมลงไป
สิบสิบแปดนั่นสมโพธิ คันคันสัวที่มีก็ถวายยามมื้อแลงหันโลด หลวงตาว่า แม่ญาติพี่น้องมาสมโพธิน่ะนะ ครับ ครับ เอาเรื่องบ่ดอกไม้ เอาดอกไม้ไปน้ำแล้วบ่
เดี๋ยว
เอออันนี้เดี๋ยวบ่เอาบ่
มันเพิ่นเฮ็ดอย่างดีอยู่แต่ว่าเพิ่นผมเพิ่นก็เลยท่วมก็เลยบ่ได้
โอ้ เอาครับบ่เป็นหยัง <laughs> เอออ้าวสาธุสาธุ บ่ปองผมให้แล้วเว้ย
ต้องบอก
เอามาเบิดครอบครัวนะอาจารย์เจ้าคุณ เงี้ยบอก ส่วนพี่ส่วนน้องมาอยู่น้ำมันนะ
หลายที่ไป
<laughs> ติ อันตีอยู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อะไรก็
ติตีอยู่อยู่บ่
ป่วยเป็นโรคตับครับ
ฮะ
ป่วยเป็นโรคตับครับ เป็นตับ
โรค เดี๋ยวโรคตามแน่เดี๋ยว
ตับเพราะว่าตับตับเป็นตับซ่อนตับยังก่อนครับเป็นที่นี้ เป็นคันระยะที่หนึ่ง
แล้วรักษาอยู่เสร็จ
เพิ่นไปขอนแก่นแน่มาหันว่าจะไปลำปางเพิ่นก็เลยให้เรียนเพิ่นพาไปลำปาง รักษาให้เพิ่น
นี่หลวงตาว่าคันโสว่ามันบ่อันหันนี่ไปหาหมออุดมนี่ก็ได้มองจันกุ้งไปนี่
อุดมเลยครับ
หมออุดมอยู่นครพนมนี่เดี๋ยวนี้ จากวัดจากสว่างแดนดินนะ
เดี๋ยวผมสิโทรถาม
นายแพทย์ใหญ่เด้
เดี๋ยวโทรถามหลวงตาเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเพิ่น
อันอันนี้ตรวจให้เบิดสุอย่าง
ต้องรักษาให้อยู่บ่
รักษาให้พร้อมหลวงตานี่อันไวรัสตับแต่ก่อนมันบ่หาย
สุดท้ายไว้เราตับนี่แหละครับ
เพราะ อันช่วงเรารักษานั้นปีนึงหันบ่หายแต่ว่ารับรองว่าไม่เป็นโรคตับแข็งแน่นอนครับ บัดเดี๋ยวนี้ไปตรวจบ่บ่มีเลย เจ้าที่นา จะว่าพระอาจารย์กุ้งไปเมื่อหัน แล้วก็ดีดีอยู่ อาจารย์หมออีหลีเด้ คลินิกแต่ว่าก็บ่แพงปานใดดอก แล้วเอาน้ำก็ดี
ที่ทุกอย่าง
ครับ
แจ้งอยู่ไปน้ำไปหามันตีครับ
เราเราไข้เติบอยู่ดีเลยอาจารย์เจ้าคุณนะเขาไปเช็คเบิ่งนี่ฮู้จักเบิดอหย่างเราบอกเบิดเลยเด้ อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนั้นนะตับอย่างนี้อันนี้ปอดนี้อันนี้อันนี้ดีนะ ดีที่สุดในโลก อันนี้ไม่ดีนะเราก็ที่บอกจะที่โลดเด้ ขึ้นกระดานให้เบิ่งไอ้ขึ้นอันเอาอันฟิล์มหัน สอดใจหันแล้วก็ อ่านให้ฟังพอ นี่มีมะเร็งนี้ไม่มีมะเร็ง อันนี้เป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้ไล่ฟังปั๊บถ้าแต่พี่ฮอด พุ่น เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิลองกราบที่เบิ่ง
ครับเด้อ
ผู้ว่าจะกลับหลวงตาเพิ่นไป
ครับครับครับสาธุสาธุ
วันที่สิบเพิ่นสิได้มา
ครับ